สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ranger Wildtrak V6 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 1,534,000 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษนะคะ สีเหลืองนะคะ สี signature ของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ ก็จะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ จะอยู่ที่ 1,544,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจัดชุดแต่ง Hamer รอบคันนะคะ เป็นรถเตรียมส่งมอบค่ะ เดี๋ยวโมจะพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะจัดอะไรไปบ้างนะคะ มาเลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะนี่คันนี้ค่ะจัดเป็นกันชนหน้านะคะรุ่น Atlas นะคะนี่ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็เขาก็จะมีความโค้งมนนะคะ เข้ากับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ signature ของเขานะคะ ก็คือตัวไฟนะคะ ไฟวิ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะนี่เป็นกันชนเหล็กนะคะ ของ Hamer นะคะ มีตัวเซ็นเซอร์นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตรงจุดทุกส่วนเลยนะคะ ของ Hamer จัดมาให้ นี่แล้วก็มาต่อกันค่ะนี่เลยค่ะ คันนี้ค่ะจัดเป็นนี่ชุดกันกระแทกนะคะ แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ 3 ชิ้นนะคะ ก็สำหรับรุ่น Hamer ของ Hamer เนี่ยก็จะมีตัวมีเจาะรูนะคะ มาสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องถอดออกเลยนะคะ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ เดี๋ยวเราไปชมนี่เลยค่ะ ด้านข้างกันนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ จัดเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้เลยนะคะ ทาง RMA ของเราเนี่ยจัดชุดแต่งให้ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะพิเศษค่ะ มาพร้อมกับแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ เป็นแม็กยี่ห้อ Oasis นะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ขอบ 20 อีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยาง Full Max นะคะ ขนาดซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ 275 55R 20 นะคะ ก็จะหล่อออฟโรดแบบนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak V6 มาก ๆ เลยนะคะ มา และเดี๋ยวนี่เลยค่ะ โมจะพาไปชมด้านบนนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะจัดเป็น roof rack นะคะ เป็นของ Hamer อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีไฟสปอตไลท์นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ อันนี้ต้นแบบนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบเหมือนรถโชว์ของเราเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ได้ลูกค้าจัดเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ Hamer รุ่น Warrior นะคะ มีสปอตไลท์นะคะ ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นี่หล่อหรูหรามากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายของเรานะคะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Nova Series นะคะ นี่ก็จะมาพร้อมกับตัวสปอตไลท์ด้านเป็นสปอตไลท์ไฟถอยนะคะ ด้านท้ายนะคะสองฝั่ง แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ Hamer ก็เจาะรูมาให้นะคะ ใช้งานได้จริงตรงรุ่นนะคะ นิดนึงนะคะ ตัวนี้โมว่าพัดนะคะ มีแผนตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันนิดนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารุ่น Wildtrak V6 ชุดแต่งด้านหลังโมนะคะ พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับตอนนี้นะคะ Wildtrak V6 นะคะ โปรโมชั่นดีมาก เลือกรับนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 0%นาน 5 ปีไปเลยค่ะ หรือเลือกรับชุดแต่ง Hamer รอบคันแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะโมมีพร้อมส่งมอบทุกสีเลยนะคะ สามารถติดต่อหาโมได้ที่เบอร์ 094-895-2999 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาชมรถตัวจริงได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคมาละ